นี่
มันถั่วดำน้อย
เอาอีกไหม
ไม่ใช่กระบอกนี้
เดี๋ยวพอ นี่ มีทั้งแบบช็อป นี่ถั่วดำเต็มคาราเบล มะพร้าวอ่อนแบบเต็มๆ เดี๋ยวรู้เลยว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงข้าวหลามของเรา อยากกินเราก็ทำกินเองอร่อย
นี่ถ้านั่นไม่ได้คาราบาวมันอืดเราใส่ใบตองได้เลย
ใบตอง
นึ่งเลย ทำเป็นข้าวต้มมัดเลย
อ๋อ นี่
บักพร้าวบักพร้าวก่อนนะ
อ้าวบองเต็มครับพี่น้อง
เป็นไงหมดไหม
บองไม่หมดนะ
ไม่เป็นไรเอาเข้าแค่นั้นแหละได้ช็อตเดี๋ยวช็อตกัน
นี่
มีมะพร้าวเยอะมาก
นี่ ข้าวหลามในเวอร์ชันของเรา ถั่วคือถั่วมะพร้าวคือมะพร้าวกะทิคือกะทิหวานมันเต็มคาราเบล
โอ้
ร้อนเหรอ
ร้อน
นี่ คือถึงกับมะพร้าวไม่มีที่ปอกกันเลยจ้า นึกถึง แม้ถ้าบ้องอย่างออมสินอันนั้นนะ โอ้โห
โอ้
จัดเต็มเลย
ไม่มีที่สำหรับใส่กะทิแล้วเออ
แล้วไอ้พวกนี้เราทำไงต่อ
ตอนนี้ก็เหลือไว้อย่างนี้แหละไว้แล้วถ้ามันนั่นมันอืดเราไว้ใส่ใบตองได้ เก็บได้
โอเค เดี๋ยวไว้ดูกันว่าจะเป็นยังไง นี่ข้าวต้มมัด เอ้ยข้าวหลามของเรา นี่